แบตเตอรี่เหลือ 27% สามารถขับต่อได้ถึง 166 กิโลเมตร นี่คือรถไฟฟ้า Tesla ที่วิ่งได้ไกลที่สุดในตอนนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับ วันนี้เราอยู่ในเจ้า Tesla Model 3 Long Range Rear-Wheel Drive ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Tesla ประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงเดือนตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ราคาเปิดมาเริ่มต้น 1,599,000 บาทครับ โดยราคาของเขาเนี่ยเปิดมาแทนที่ตัวของ Rear-Wheel Drive ดั้งเดิมนะที่ใช้ 8 LFP โดยตัวนั้นเนี่ยราคาจะปรับลดลงไปอยู่ที่ 1.439 ล้านบาทนะครับ และนอกจากนี้ Tesla ยังมีการปรับลดราคา Model 3 ทุกรุ่นลงอีก 100,000 บาทนะครับ โดยตัว Long Range All Wheel Drive รุ่นเดิมเนี่ยราคาอยู่ที่ 1.799 แล้วก็ตัวของ Performance ราคาอยู่ที่ 2.09 ล้านบาท ทีนี้วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเจ้า Model 3 Long Range Rear Wheel Drive นะ ก็คือใช้แบตใหญ่แต่มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยทำให้รถคันนี้ระยะทางขับไกลสูงสุดนะที่ทาง Tesla เขาเคลมไว้เป็นระยะ WLTP อยู่ที่ 750 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยทีเดียว และคันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นปี 2025 ที่มีการเพิ่มเติมอุปกรณ์เข้ามา 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือตัวของก้านไฟเลี้ยวที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งก้านไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเหมือนกับในตัวของ New Model Y เลย พวงมาลัยเนี่ยมีการปรับใหม่นะ จากเดิมที่จะเป็นปุ่มกดเลี้ยวนะ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ Model Y แล้วก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่มีปุ่มกดไฟเลี้ยวแล้ว เพราะว่าเขาใช้เป็นก้านไฟเลี้ยวแทน แล้วก็มีการเพิ่มเติมอุปกรณ์ใหม่เข้ามานะครับ นั่นคือตัวของกล้องด้านหน้าตัวรถนั่นเอง สามารถฉีดน้ำทำความสะอาดแบบนี้ได้แห่ไง นี่ไง ใส่ปิ๊งเลยนะครับ อันนี้ดีมากเลย มีการเพิ่มกล้องด้านหน้ามาทำให้ตัวรถเนี่ยมีกล้องรอบคันสักทีนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับ Model 3 Refresh ตัวแรกนะครับ จะไม่มีกล้องตรงนี้มาให้นะครับ ตัวใหม่มีกล้องให้แล้วเป็นไง คุ้มค่าขึ้นในราคาถูกลงฮะซึ่งแน่นอนครับ Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยระยะทางเคลมการขับ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งไกลถึง 750 กิโลเมตรต่อชาร์จเลยทีเดียว ซึ่งหลายๆคนก็มีการไป test มาแล้วนะครับว่าสามารถวิ่งถึงเชียงใหม่ได้เลยโดยไม่ต้องแวะชาร์จ สามารถไปน่านได้ สามารถไปแบบภูทับเบิกได้โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จระหว่างทางเลย ทีนี้ผมมาอีกโจทย์หนึ่งนั่นคือถ้าเราชาร์จไฟ 1 ครั้งเต็ม 100% เนี่ยเราจะใช้รถคันนี้ได้นานแค่ไหนกับไลฟ์สไตล์การขับขี่ของผม โอเค เราออกเดินทางกัน ซึ่งรถ Tesla ที่ไม่มีก้านเกียร์นะครับแล้วเขาไปใช้เกียร์หน้าจอเนี่ยเอาเข้าจริงนะครับใช้ง่ายกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราแค่เหยียบเบรกฮะเขาใส่เกียร์ D ให้เลยเห็นไหมแล้วก็กดคันเร่งออกได้เลย นะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พอเขามีก้านไฟเลี้ยวมาให้เนี่ย ผมว่ามันดีขึ้นมากเลยนะอย่างกรณีเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยวตรงแยกแบบนี้นะครับแล้วเราแบบเอารถหน้าทิ่มเข้าไปก่อนแล้วเราลืมเปิดไฟเลี้ยว เรามากดได้นะครับ มันง่ายนะครับมันง่ายขึ้นนะ ในส่วนของการขับขี่เจ้า Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยเราจะ test ตั้งแต่ถนนแบบ ทางแถวบ้านของผมก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทางที่โค้งค่อนข้างสลับซับซ้อนนะผมบอกเลยว่า handling เนี่ย ไม่ได้ต่างจาก Tesla Model 3 Rear Wheel Drive ทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยที่ upsize มาเป็น 75 กิโลวัตต์อาวแล้วก็เปลี่ยนชนิดแบตจาก LFP เป็น NMC เนี่ยเอาเข้าจริงนะครับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยต่างกันแค่ 5 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการขับขี่แต่อย่างใดนะครับแถมทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นด้วยนะ แล้วก็ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากก็คือตัวของก้านไฟเลี้ยวเนี่ยแหละเพราะว่า มันง่ายนะครับมันเหมือนกับการขับรถทั่วไปเราไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างของรถเนี่ยก็นุ่มสบายเหมือนเดิมแต่จุดหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับนั่นคือตัวของ ground clearance หรือระยะความสูงใต้ท้องรถของเจ้า Model 3เนี่ยมันค่อนข้างเตี้ยนะครับอยู่ที่138มิลลิเมตรเท่านั้นตีวงกลมก็140มิลนะครับหรือ14เซนซึ่ง มันเตี้ยกว่าความสูงของ iPhone ซะอีกนะครับเอาง่ายสอด iPhone ไม่เข้านะครับแบบวางเป็นแนวตั้งแล้วสอดเข้าไปเนี่ยคุณไม่สามารถสอด iPhone เข้าไปได้นะครับเพราะใต้ท้องรถเขาค่อนข้างเตี้ยนะครับคือ รถที่ความสูงใต้ท้องรถต่ำเนี่ยข้อดีก็คือ ground clearance ที่ต่ำจุดศูนย์ถ่วงก็ต่ำตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราขับในเส้นทางแบบชนบทแบบนี้มันก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเจอพวกลูกระนาดหรือเจอสิ่งแปลกปลอมบนท้องถนนที่ไม่พึงประสงค์นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมชอบนะคือเนี่ยก้านไฟเลี้ยวเนี่ยอย่างคุณเวลาเลี้ยวรถแบบนี้นะครับพวงมาลัยหมุนไปแล้วใช่ป่ะแล้วคุณลืมเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ถ้าเป็นแบบปุ่มกดเดิมเนี่ยปุ่มมันจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าพวงมาลัยมันกลับด้านถูกไหมแต่ก้านไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ว่าคุณจะหมุนพวงมาลัยยังไงก้านไฟเลี้ยวมันอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะผมชอบก้านไฟเลี้ยวมากกว่าคือตอนที่ Model 3 Refresh ออกมาใหม่ๆเนี่ยแล้วมันไม่มีก้านไฟเลี้ยวกับก้านเกียร์เนี่ยไอ้ก้านเกียร์ผมไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเกียร์จอมันก็ไม่ได้ปรับตัวเยอะเราไม่ได้เปลี่ยนเกียร์กันตลอดแต่ไอ้ไฟเลี้ยวเนี่ยเราเปิดปิดกันตลอดทั้งวันนะครับตลอดการขับขี่เนี่ยเราเปิดปิดไฟเลี้ยวกันตลอด ผมว่าก้านไฟเลี้ยวยังไงก็ดีกว่าปุ่มกดอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมชอบก้านไฟเลี้ยวมากกว่า นะคือไอ้ปุ่มกดนี่คือผมก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับและยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆคือปุ่มไฟเลี้ยวบนพวงมาลัยของ Model 3 Refresh ตัวแรกเนี่ยมันกดไม่ค่อยติดนะครับผมเจอบ่อยมากนะกดบางทีกดไม่ค่อยติดไม่รู้ทำไมนะครับมันจะมีแบบบางจังหวะที่มันกดไม่ติดแล้วก็บางจังหวะที่มันกดติดนะมันไม่เหมือนกับก้านเนี่ยก้านเนี่ยคุณยังไงมันก็ติดนะครับเนี่ยยังไงมันก็ติดนะและอีกจุดที่ผมชอบคือระบบกล้องของ Tesla เนี่ยคุณเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยกล้องมันติดเลยแล้วมันเร็วมากๆมันแบบ seamless โคตรๆนะครับอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับส่วนเรื่องของ feeling การขับขี่ความสบายในการขับขี่เนี่ยผมว่าช่วงล่างเนี่ยนุ่มสบายเหมือนโมเดล 3 ปกตินะครับเพราะว่ารถปี 25 เนี่ยช่วงล่างก็นุ่มสบายดีนะครับพวงมาลัยก็แน่นคมเป๊ะตามสไตล์ของ Tesla นะครับซึ่งน้ำหนักพวงมาลัยก็ปรับได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้ต่างกันนะเพียงแต่ว่าจุดที่ต่างมากๆของโมเดล 3 2024 กับ 2025 คือแค่ก้านไฟเลี้ยวกับกล้องด้านหน้าเนี่ยแหละครับส่วนเรื่องของ handling การขับขี่ ของ Model 3 Long Range Rear-Wheel Drive คันนี้มันจะเหมือนกับตัวของ Rear-Wheel Drive Standard Range นะครับเพราะว่าเขาใช้มอเตอร์เดี่ยวขับหลังเหมือนกันนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่า Tesla Model 3 Long Range Rear-Wheel Drive คันนี้คือเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Model 3 Rear-Wheel Drive นะครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย Model 3 Long Range Rear-Wheel Drive เนี่ยเป็นเวอร์ชันลดสเปคของ Model 3 Long Range All Wheel Drive หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Standard Range อย่างเดียวนะเพราะว่าอะไรชุดลำโพงเนี่ยเท่าเดิมนะครับ9ตัวนะไม่ได้มี 10 กว่าตัวเหมือนกับตัว All Wheel Drive แต่อย่างใดนะก็คือมันเป็นตัวธรรมดาที่ใส่แบตใหญ่นั่นแหละถามว่าคันนี้เหมาะกับใครนะครับผมบอกเลยว่าใครที่มีอาการ range anxiety นะครับก็คืออาการกลัวระยะทางขับรถไฟฟ้าไม่พอนะครับผมว่าคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่เพราะว่า1ชาร์จเนี่ยเขาเคลมวิ่งไกล750 กิโลเมตร WLTP เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ตัวของ Model 3 Rear-Wheel Drive Standard Range เนี่ยขับจริงๆเนี่ยจะได้ประมาณ 420-450 กิโลเมตรนะครับซึ่งมันไกลมากๆแล้วนะคุณผู้ชมมันไกล มากๆแล้วซึ่งเอาเข้าจริงนะครับ Model 3 Rear-Wheel Drive Standard Range เนี่ยระยะทางขับมันเหลือกินเหลือใช้มากๆคุณผู้ชมผมเคย test นะขับจากบางบ่อนะจากบ้านผมเนี่ยไปถึงสังขละบุรีสะพานมอญนะครับระยะทาง400กว่ากิโลเมตรไม่ต้องแวะชาร์จก็ถึงนะครับเอาเข้าจริงไม่ต้องแวะชาร์จเลยนะวิ่งยาวๆนะเพียงแต่ว่าผมอันนั้นอยาก test เรื่องของสถานี supercharge นะครับก็เลยกดนิดนึงนะครับแต่เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าขับดีๆนะครับขับแบบมนุษย์ทั่วไปความเร็วไม่เกินกฎหมายกำหนดเนี่ยยังไงก็ถึงนะครับยังไงก็ถึงเลยเพราะว่า รถมันประหยัดไฟนะคือ Tesla Model 3เนี่ยข้อดีของรถเขาคือเขาประหยัดไฟฟ้ามากๆถึงแม้ว่าโอเคไซส์แบตเตอรี่เขาไม่ได้ใหญ่เวอร์วังนะครับ คือแบตเตอรี่เขาเนี่ยตัว Standard Range แบตอยู่ที่60 กิโลวัตต์อาวนะครับแต่รถเนี่ยอัตราการกินไฟมันประมาณ100ถึง120 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งโอ้โหบอกเลยอัตราการกินไฟฟ้าเนี่ยมันน้อยกว่าเนต้าวีคันที่ผมใช้ประจำอีกนะ นี่แหละครับคือข้อดีของรถที่ประหยัดไฟฟ้าซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่จะทำให้วิ่งไกลได้ดีเนี่ยมันมีอยู่2ปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้รถคันนั้นวิ่งไกลนั่นคือ1ขนาดแบตเตอรี่ต้องใหญ่พอนะครับคือถ้ารถต่อให้ประหยัดไฟฟ้ามากๆเลยนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยระยะทางขับมันก็ไปได้ไม่ไกลกับการต่อให้รถไฟฟ้าคันนั้นแบตเตอรี่ใหญ่โตมโหฬารแบบ100กิโลวัตต์อาวแต่ว่ากินไฟฉ่ำๆเลย มันก็วิ่งได้ไม่ไกลนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิด2สิ่งนี้มันมาประจบเหมาะกันนะครับ คือเป็นรถที่แบตใหญ่แล้วก็ประหยัดไฟฟ้ามันก็จะวิ่งได้ไกลมากๆนะครับอย่างตัวของ Model 3 Standard Range เนี่ยแบต60 กิโลวัตต์อาวนะซึ่งเอาจริงแบตเนี่ยเทียบเท่ากับตัวของ BYD Atto 3 ที่อยู่ข้างหน้าของผมเลยนะครับแต่ว่าเขาประหยัดไฟฟ้าไงเขาใช้ไฟแค่100ถึง120 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรทำให้มันสามารถทำระยะทางขับได้ไกลทะลุ 400 กิโลเมตรได้แบบไม่ต้องลุ้น ซึ่งเจ้าโมเดล 3 Long Range Rear-Wheel Drive คันนี้ที่ผมขับเนี่ยก็คือเป็นร่างที่อัปเกรดมาให้ถูกจริตคนที่อยากได้รถระยะทางขับไกลแบบมากๆนะครับ เพราะว่า 1 ชาร์จเนี่ยเขาเคลมไว้วิ่งได้ 750 กิโลเมตรเลยทีเดียว ตอนนี้ผมแบตเตอรี่เหลืออยู่ 25% นะคุณผู้ชม สามารถวิ่งได้ต่ออีก 158 กิโลเมตรเลย เป็นไง เยอะมากนะแบต 25% วิ่งได้อีก150 โลอ่ะโอ้โหเหลือๆนะครับเหลือๆเพราะว่า1ชาร์จของเจ้ารถคันนี้เนี่ยขับจริงๆนะครับเท่าที่ผม test มาแล้วนะวิ่งได้ประมาณ630 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งเลยทีเดียวถือว่าเป็นรถที่ทำระยะทางขับขี่ได้โคตรโหดเลยนะโหดมากๆซึ่งอันนี้เป็นการขับขี่ในสไตล์ของผมนะผมจะขับด้วยความเร็วไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นความเร็วที่เราใช้งานกันจริงๆนะฮะแล้วก็เวลาเราขับแบบอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้ใช้ระบบช่วยขับนะผมขับเองเลยเพราะว่าเราอยากควบคุมรถเองนะแต่เวลาขึ้นทางด่วนยาวๆทางแบบน่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ยเราก็เปิดให้ Autopilot เขาขับให้นะครับซึ่งอันนี้คือข้อดีของ Tesla คือคุณไม่ต้องขับรถเองตลอดเวลาข้อดีของ Autopilot ก็คือ มันช่วยทำให้เราไม่เครียดเวลาเราขับรถเดินทางไกลแล้วก็เวลาเจอรถติดๆเนี่ยประเด็นถัดมาคือในเมื่อเราทราบกันอยู่แล้วว่า Tesla Model 3 Rear-Wheel Drive ตัว Standard Range เนี่ย มันก็ทำระยะทางขับขี่ได้ไกลมากๆแล้วนะคือชาร์จหนึ่งเขาวิ่งได้ตั้ง 420-450 กิโลเมตรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของเขานะครับแถมประหยัดไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วตัว แบตใหญ่เนี่ยเขาขายใครนะครับผมมีแนวคิดแบบนี้ครับคือปกติเนี่ยเวลาเราใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เราโอเคว่าเรารู้นะว่ารถของเราเนี่ยวิ่งได้ระดับ 400 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับแต่เนี้ยคือการคิดจากการใช้งานจากแบตเตอรี่เต็ม 100% เหลือ 0% ครับซึ่งเอาเข้าจริงในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆเราไม่ได้ใช้กันแบบนั้นเราจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยกันในช่วง 70% ของแบตเตอรี่ครับก็คือเราใช้แค่แบตเตอรี่เหลือต่ำไม่เกิน 10-20% นะครับแล้วก็เวลาชาร์จไฟเนี่ยเราจะชาร์จกันไม่ทะลุ 90% นะครับนั่นหมายความว่าเราใช้กันจริงๆแค่ตรงกลางของเขานะครับก็คือช่วง 20-90% ซึ่งคิดเป็น 70% นะครับซึ่งพอเรามาคำนวณกับระยะทางขับขี่ของตัว Standard Range เนี่ย 70% ของระยะทาง 400 กว่ากิโลเมตรเนี่ยก็คิดเป็นระยะทาง 300 กิโลเมตรนะครับ คือระยะที่เราจะต้องแวะพักหรือแวะชาร์จซึ่ง 300 กิโลเมตรไกลขนาดไหนนะครับเอาว่าถ้าวิ่งรถจากกรุงเทพเนี่ย มันก็ไปถึงนครสวรรค์แล้วนะครับแล้วก็แวะชาร์จทีหนึ่งในกรณีขึ้นสายเหนือเนาะถ้าคิดระยะทาง300กิโลเนี่ยกับการขับรถบนถนนจริงๆแบบไม่กาวเลยนะคุณใช้เวลาขับประมาณ3ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าถ้าความเร็วยืนพื้นเนี่ยต่อให้คุณกด120นะครับแต่ว่าถนนเนี่ยมันมีการชะลอบ้างเร่งบ้างนะครับแล้วถ้าคุณขับในความเร็วกฎหมายกำหนดเนี่ย300กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงเลยนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่า3ชั่วโมงก็ยังไหวอยู่นะครับสบายไปต่อได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนกลุ่มนี้นะคุณมาเล่นตัว Long Range ได้เลยนะครับเพราะว่าตัว Long Range เนี่ยถ้าคุณใช้แบตเตอรี่ด้วยหลักคิด 70% ของแบตเตอรี่นะครับคุณจะขับได้ถึง400กว่ากิโลเมตรเกือบ500เลยทีเดียวนะครับและมีหนำซ้ำนะปกติเนี่ย 10% ของรถทั่วไปอย่างตัว Model 3 Standard Range เนี่ย 10% เขาจะวิ่งได้ประมาณ40กิโลใช่ไหมแต่คันนี้ 10% เนี่ยวิ่งได้60กิโลนะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเหลือ buffer 20% เนี่ยคุณสามารถขับได้อีกเป็น100กิโลเลยนะคุณผู้ชมซึ่งมันเยอะมากมันเยอะมากๆนะอย่างวันนี้ผมออกจากบ้านมาแบตเตอรี่ผมเหลือ 25% ผมชิลมากเลยเพราะว่ามันเหลือกินเหลือใช้วันนี้ผมขับรถแค่ประมาณไปกลับ100โลนะครับแบต 25% นี้คือมันวิ่งได้อีกตั้ง160โลนะมันเหลือ เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆจริงเพราะงั้นแล้วเนี่ยตัว Long Range Rear-Wheel Drive คันนี้มันเปิดโอกาสทำให้เราเนี่ยสามารถขับรถไฟฟ้าคันนี้ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้อง worry เรื่องของสถานีชาร์จแต่อย่างใดนะครับคุณอาจจะขับสัก500กิโลเมตรแล้วชาร์จสักทีหนึ่งก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะ เวลาแบบขับไปแวะเข้าห้องน้ำเนี่ยปกติถ้าเราใช้รถตระกูลแบตไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเวลาเราเข้าห้องน้ำเราต้องไปเสียบชาร์จรถด้วยใช่ไหมแล้วเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำอันนี้กลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณเห็นว่าเฮ้ยแบตเราเหลือตั้ง50 เปอร์ยังไม่ต้องชาร์จนะครับไปต่อได้เลยเพราะว่าแบตเขาลูกใหญ่มากคุณผู้ชมลูกใหญ่จริงๆแล้วประหยัดไฟอีกนะครับมันเลยทำให้ ช่วง 70% ของรถคันนี้เอาจริงนะขยายเป็น 80 ก็ได้ แล้วคุณวิ่งสัก 500 กิโลเมตรแล้วค่อยแวะทีหนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าคุณขับจากกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่เนี่ยบางทีคุณอาจจะไปจอดพักแถวๆแบบกำแพงเพชรหรือเกือบถึงลำปางหรือถ้าสายแข็งขับไม่เร็วมากนะครับขับแบบ90อะไรเงี้ยจากบ้านนะออกจากบ้านนะวิ่งไปถึงเชียงใหม่ทำได้นะคุณผู้ชมทำได้นะซึ่งมีคนทำได้แล้วด้วยนะอันนี้คือข้อดีของรถแบตใหญ่นะมันทำให้คุณเนี่ยหมดห่วงเรื่องของอาการภาวะพะวงเรื่องของระยะทางขับขี่ไปเลยแล้วก็ตัดเรื่องของสมการการคิดตัวเลขว่าเฮ้ย แบตเท่านี้วิ่งได้ถึงประมาณไหนต้องแวะชาร์จประมาณไหนนะครับแล้วควรชาร์จเท่าไหร่อะไรแบบนี้คุณตัดเรื่องนี้ออกได้เลยเพราะรถเนี่ยเขาวิ่งได้ระยะทางที่โหดมากไกลมากและอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าเหมาะมากๆเลยนั่นคือคนที่อยู่คอนโดครับเพราะว่าถ้าเราอยู่คอนโดเนี่ยบางคอนโดนะจะไม่มีจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้บริการในคอนโดนะเราจะต้องไปชาร์จที่ข้างนอกนะแล้วก็กลับมาที่คอนโดของเรา ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการขับรถน้ำมันเลยนะคือเราต้องไปเติมน้ำมันที่ปั๊มอันนี้ก็เหมือนกันเอารถไปเติมไฟที่สถานีชาร์จนะซึ่งถ้าเป็นตัว Model 3 Standard Range ตัวเดิมเนี่ย1ชาร์จเขาวิ่งได้430 กิโลเมตรนะครับ ผมเนี่ย ในแต่ละวันนะครับผมจะขับรถประมาณ70กิโลเมตรนะครับถ้ารถของเราวิ่งได้430กิโลผมจะใช้รถได้ประมาณ5วันนะครับเพราะผมต้องเหลือไฟเอาไว้ขับไปชาร์จด้วยนะผมจะใช้รถได้ประมาณ5วันเพราะว่า75 35 350นะครับถ้า6วันมันก็จะวิ่งไป420ซึ่งมันเสี่ยงเกินไปนะครับผมใช้รถได้ประมาณ5วันแต่ถ้า ใช้คันนี้นะครับถ้าใช้คันนี้เนี่ย รถเนี่ยชาร์จหนึ่งวิ่งได้630กิโลเมตรนะครับถ้าผมใช้รถโจทย์เดิมเลยขับแค่70กิโลเมตรต่อวันผมใช้รถได้ประมาณ 8-9 วันเลยทีเดียวนะหรือเอาง่ายใช้ได้ทั้งสัปดาห์โดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟนะครับแต่โดยปกติเนี่ยชีวิตคนเราหลายๆคนเนี่ย routine อยู่แล้วนะครับ1สัปดาห์เนี่ยเราจะต้องมีการทำอะไรซ้ำๆกันที่เดิมนะครับซึ่งจุดนั้นอาจจะเป็นการชาร์จรถก็ได้นะครับ Model 3 Long Range Rear-Wheel Drive คันนี้1ชาร์จเนี่ยคุณใช้ได้ทะลุสัปดาห์นะครับ มันเหลือกินเหลือใช้จริงๆแบตเขาโคตรใหญ่นะครับเพราะงั้นแล้วสำหรับสายคอนโดนะครับที่อยากจะ ใช้รถแบบชาร์จทีนึงแล้วใช้ยาวๆเนี่ย คันนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องเอารถไปชาร์จบ่อยๆนะครับสัปดาห์หนึ่งคุณเอารถไปชาร์จครั้งเดียวหรือมาสัปดาห์อาจจะหลงๆลืมๆนะครับลืมเอารถไปชาร์จก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า รถคันนี้แบตเขาใหญ่จัดๆโอเคทีนี้อีกโจทย์หนึ่งนั่นคือรถเนี่ยแบตใหญ่นะครับแล้วชาร์จไฟเร็วแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับเพราะว่าตัวของ Tesla Model 3 Model Y ที่ขายในเมืองไทยเนี่ยเขายังเป็นเทคโนโลยี 400 โวลต์อยู่นะครับซึ่งแน่นอนรถราคาล้านกลางเนี่ยถ้าเป็นค่ายจีนเนี่ยเขาใช้เป็น 800 โวลต์กันหมดแล้วนะครับ วันนี้ Tesla ยัง 400 โวลต์อยู่นะครับเดี๋ยวไปลองชาร์จกันดูที่สถานี Tesla Supercharger ที่วันนี้เขาขยายเรื่อยๆนะอย่างล่าสุดเนี่ยเห็นไปเปิดหาดใหญ่แล้วนะครับแต่ไกลมากเลยนะหาดใหญ่เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองชาร์จกันครับตอนนี้อยู่ที่สถานี Supercharger นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 18% นะครับรถบอกว่าวิ่งต่อได้114 กิโลเมตรเลยทีเดียว เสียบชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟเข้ามาอยู่ที่205 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เราเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยโดยรถบอกว่าใช้เวลาชาร์จ50 นาทีนะครับถึงจะเต็มนะฮะก็ let's say ว่าถ้าแบตเหลือ 20% จะชาร์จให้เอาเต็ม 100% เนี่ย คุณใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงมีทอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาแค่ 80% ปุ๊บ จะเหลือแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับก็ยังคงเป็นสเปคเดิมของ Tesla ครับชาร์จไฟ 20-80% ในเวลา 30 นาที ซึ่งถ้าเทียบกับรถจีนในท้องตลาดเนี่ยที่เป็นกลุ่มรถ 800 โวลต์นั้นเนี่ยเขาชาร์จกัน 10-90% หลายๆรุ่นนะครับเขาเคลมกันหลัก 10 นาทีต้นๆแล้วนะครับอันนี้ก็ยังเป็นคง pain point ของ Tesla อยู่เพราะว่าเขายังเป็นเทคโนโลยี 400 โวลต์นะครับระยะเวลาในการชาร์จของ Tesla วันนี้กลายเป็นช้ากว่ารถจีนไปแล้วแต่ก็ช้ากว่าแค่เรื่องของการชาร์จเท่านั้นนะครับเพราะว่าข้อดีของเขาคือเรื่องของการจัดการพลังงานเห็นไหม นี่ผมขับไม่ช้านะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ชาร์จหนึ่งวิ่งได้ตั้ง600 กิโลเมตรนะแต่นี้เอาเต็มเลยนะฮะซัดไปเลย 100% นะครับนี่ยาวๆ 50 นาทีครับโดยสรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า Tesla Model 3 Long Range Rear-Wheel Drive คันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าแบตใหญ่วิ่งไกลถือว่าตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่า1ชาร์จเนี่ยขับได้จริงๆ600 กิโลเมตรนะและ range วิ่งเอา safe safe ก็คือ500 กิโลค่อยแวะชาร์จสักทีหนึ่งใครสายขับรถมาราธอนอยากขับเดินทางไกลแล้วไม่แวะชาร์จบ่อยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่สายซิ่งนะครับคันเร่งตึงเท้าตลอดเนี่ยคันนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าแบตใหญ่มันก็วิ่งได้เยอะเนาะส่วนคนที่ขับรถแล้วแบบแวะบ่อยนะครับผมว่าคันนี้ไม่ได้ เหมาะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคุณเล่นตัวธรรมดาก็ได้นะครับประหยัดงบด้วยนะประหยัดไปตั้ง 160,000เนี่ยนะแต่ถ้าเกิดมองว่า 160,000ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับมาเล่นตัวนี้มันก็โอเคเพราะว่ามันก็คุ้มค่าดีนะครับแบตใหญ่ ชาร์จไวนะแล้วถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับรถในท้องตลาดเนี่ยเทสลาไม่ได้ถือว่าชาร์จไวขนาดนั้นเพราะว่าเขาเป็นเทคโนโลยี 400 โวลต์อยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอยากชาร์จไวก็ต้องเข้า supercharge ใครขับรถเดินทางไกลแล้วแวะบ่อยแบบ2ชั่วโมงแวะอยู่แล้วเนี่ยว่าตัวนี้อาจจะเกินความจำเป็นไปนะแต่ถ้าเกิดใคร ขับรถเดินทางไกลแบบ 4 ชั่วโมงจอดทีนึงเนี่ยคันนี้โอเคเลยนะเพราะว่ามันวิ่งได้ยาวจริงๆ หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ไม่อยากเสียเวลาแวะชาร์จระหว่างทางบ่อยๆเนี่ยคันนี้ก็เล่นได้นะคือมันสามารถขับรถเดินทางไกลเหมือนกับรถน้ำมันได้เลยคือคุณไม่ต้องคิดเรื่องของการวางแผนการชาร์จแต่อย่างใดนะคุณเจอที่ชาร์จที่ไหนค่อยชาร์จก็ได้เพราะแบตเขาใหญ่มากนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกกลับมาคือความเร็วในการชาร์จเขาอาจจะไม่ได้แรงมากเมื่อเทียบกับรถกลุ่ม 800 โวลต์จากประเทศจีนนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ในการสำหรับเจ้า Tesla Model 3 Rear-Wheel Drive Long Range ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ